ล็ดลับลดน้ำตาลในเลือดสูง ฟังพี่คนนี้ดูครับ
สวัสดีค่ะ เคยเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องน้ำตาลในเลือดสูงนะคะ แล้วก็เคยเกือบจะโดนกินยานะคะ แล้วก็พยายามหลายวิธีมากไม่ว่าจะเป็นการลดน้ำหนักคุมอาหาร กินอาหารคลีน แล้วก็ไม่กินกาแฟเลย คือเลือกงดไม่กินกาแฟเลยปีหนึ่ง แล้วก็มาเจาะเลือดดูนะคะ น้ำตาลในเลือดก็ไม่ลงค่ะ ก็อยู่ประมาณ 6.1 มาตลอดเนี่ยก็เลยต้องทานยานะคะ ใจก็ไม่ได้อยากทานยาแต่ก็ต้องกินเพราะไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ก็ทานยามาเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งมาเจอน้องชายค่ะก็เป็นน้องชายรู้ว่าเรามีปัญหาก็เลยแนะนำให้ทานชุดฟูเกสดู ตอนแรกเนี่ยต้องบอกว่าไม่เชื่อ เพราะว่ามันไม่น่าเชื่อว่าเรากินแค่2ตัว มันจะช่วยผลเลือดได้เพราะเราทำมาหลายอย่างมาก ก็ลองทานดูมา3เดือนหลังจากนั้นนะคะก็จะไปเจาะเลือดนะคะน้ำตาลในเลือดของเราอะค่ะจาก 6.1 อะค่ะน้ำตาลสะสมนะคะลงมาเหลือ 5.9 ใน3เดือน ซึ่งอันนั้นตกใจมากว่าเอ้ยไม่น่าเชื่อ ทีนี้เนี่ยก็ทานต่อไปอีก3เดือนแล้วไปเจาะเลือดต่อนะคะจาก 5.9 ลงมาเหลือ 5.6 ทีนี้เริ่มมั่นใจมากขึ้นนะคะก็เลยตัดสินใจแบบไม่ทานยานะคะเราทานชุดฟูลเกรดอย่างเดียว 6 เดือนหลังจากนั้นตอนนี้น้ำตาลสะสมเหลือแค่ 5.4 อะค่ะซึ่งมันเป็นอะไรที่ใน 10 ปีเราไม่เคยเจอมาก่อนอันนี้ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
ใครอยากลดระดับน้ำตาลในเลือดแบบนี้ inbox ผมมาที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ